สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับช่อง b&m channel กันอีกแล้ว มีสินค้าดีๆมารีวิวกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นปั๊มลมนะครับหรือว่าที่สูบลมนะครับแบบไร้สายนะครับรุ่น czk สามหกหกห้า นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับว่าจะใช้งานได้ไหมนะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะไปทดสอบกันนะครับคุณผู้ชม มาแกะดูกันเลย ภายในกล่องนะครับจะมีคู่มือหนึ่งเล่มเป็นภาษาจีน คู่มือการใช้งานเป็นภาษาจีน และก็ภาษาอังกฤษนะครับ บอกตำแหน่งส่วนต่างๆนะครับของที่สูบลมไร้สายตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นจุก เติมลมสำหรับลูกบอลนะครับ กับลูกบอลจะใช้ตัวเข็มตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายชาร์จ สามารถชาร์จกับอะแดปเตอร์มือถือได้ หนึ่งเส้น มาดูในส่วนของตัว สูบลมกันบ้าง ความยาวสายอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เซนนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เซน สายตรงนี้นะครับ เป็นสายถัก เป็นสายผ้านะครับ ถักกับผ้า ข้างในน่าจะเป็นยางนะครับ ข้างในจะเป็นยางแล้วก็ข้างนอกถักด้วยผ้านะครับ เป็นจุกเติมลม ได้ทั้งรถยนต์ มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ลูกบอลนะครับ ก็จะต้องใช้ตัวนี้เสริมเข้าไป ด้ามจับ ด้ามจับเป็นพลาสติกสีดำนะครับ ดำออกด้านนะครับ ดำออกด้าน ปุ่มกดเป็นสีเหลืองนะครับ ตรงนี้จะมีไฟ แอล อี ดี ส่วนตรงนี้จะเป็นหน้าจอ บอกค่าปริมาณลม ตรงนี้บวกลบสามารถที่จะปรับ ลบหรือเพิ่มปริมาณลม ให้กดตรงบวกหรือลบตรงนี้ ปุ่ม R เป็นปุ่มโหมด พลาสติกนะครับ หนาอย่างดีนะครับ น้ำหนัก ถือว่า ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ประมาณครึ่งกิโลนะครับ ประมาณครึ่งกิโล กดปุ่ม R หนึ่งครั้ง จะแสดงค่าแบตเตอรี่ แล้วก็ปริมาตรลม กดอีกหนึ่งครั้งจะเป็น พี เอส ไอ กดอีกหนึ่งครั้งจะเป็นบาร์ กดอีกครั้งจะเป็น เค พี เอ เมืองไทยบ้านเราใช้ พี เอส ไอ ปรับตั้งไว้ที่ พี เอส ไอ เสียงเครื่อง ความดังของเสียงเครื่องอยู่ในระดับ ไม่ดังมากนะครับ ไม่ดังมาก ถือว่าโอเคนะครับ กดตรงนี้นะครับ จะมีลมออกนะครับ ตรงจุ๊บทันที ฟังเสียงเครื่องกันครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับดูภายนอกถือว่าโอเคฟังเสียงแล้วก็ถือว่าน่าจะใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับคุณผู้ชม ตรงนี้จะเป็นตำแหน่ง ช่องชาร์จนะครับสำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับดูสถานะแบตเตอรี่ได้ตรงหน้าจอนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะไปทดสอบกันว่ามันสามารถที่จะเติมลมมอเตอร์ไซค์เข้าไหมนะครับและก็รถยนต์เข้าไหมนะครับไปทดสอบกัน ตอนนี้มอเตอร์ไซค์ลมตึงเดี๋ยวจะทำการปล่อยลมออก และทำการเติมลมใหม่ ตอนนี้แบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาทำการเติมด้วยที่สูบลมไร้สายกัน เติมเป็นที่เรียบร้อยนะครับแสดงค่าอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้า พี เอส ไอ นะครับลมเข้าเรียบร้อยนะครับลมตึงเลยนะครับคุณผู้ชม นะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะไปทดสอบนะครับกับล้อรถยนต์กันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชมไปกันเลยมาลองเทสกับล้อรถยนต์กันบ้างนะครับคุณผู้ชมว่ามันจะเป็นยังไง ลมเดิมมีอยู่ ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวจะเติมเป็น สามสิบสอง นะครับปรับไปที่ สามสิบสอง ปรับไปที่ สามสิบสอง แล้ว กดเติมได้เลย เรียบร้อยสามสอง ตัด ถือว่าใช้งานโอเค นะ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมชอบไหมครับถ้าชอบกดสั่งซื้อกันได้เลยพิกัดสินค้าใต้คลิปวิดีโอ เล็กๆพกพาสะดวก สายท่องเที่ยวแคมปิ้งต้องมีติดรถไว้นะครับยามฉุกเฉินสามารถที่จะใช้งานได้นะครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมมาสรุปให้ฟังกันสักนิดนึงนะครับหลังจากการใช้งานนะครับบอกเลยว่าประทับใจนะครับผมประทับใจมากนะครับเติมลมมอเตอร์ไซค์เนี่ยถือว่าเร็วใช้ได้เลยนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชม รถยนต์นะครับก็อาจจะต้องรอสักนิดนึงนะครับถ้าเติมเยอะนะครับก็ต้องรอสักนิดนึงถ้าล้อแบนเลยนะครับก็อาจจะต้องนานนิดนึงนะครับคุณผู้ชมนะครับ แต่มีติดรถไว้นะครับผมว่า ได้ใช้แน่นอนนะครับ ได้ใช้แน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรถึงไม่ได้ใช้กับรถตัวเองนะครับอย่างน้อยนะครับเราก็สามารถที่จะ ช่วยเหลือนะครับเพื่อนร่วมทางได้นะครับคุณผู้ชมนะครับใส่ ไว้ในรถนะครับท้ายเก๋งนะครับหรือว่าช่องเก็บของนะครับ ชาร์จแบตไว้นะครับให้เต็มนะครับทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะครับหรือไปท่องเที่ยวนะครับคุณผู้ชมผมว่ามันมีประโยชน์นะครับคุณผู้ชมตัวนี้นะครับราคาแค่ไม่กี่ร้อยนะครับราคาแค่ไม่กี่ร้อยนะครับมันดีกว่าสูบเหยียบนะครับไม่ต้องมาเหยียบอยู่นะครับคุณผู้ชมตัวนี้นะครับ จากการที่ผมใช้งานนะครับแบตเตอรี่นะครับ ก็ยังเต็มอยู่นะครับก็ยังเต็มอยู่นะครับจะมีขีดแบตเตอรี่นะครับสี่ขีดนะครับยังเต็มอยู่นะครับ ล้อรถยนต์นะครับตะกี้นะครับลมเดิมนะครับมันมีอยู่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมตั้งเป็นสามสิบสองนะครับก็ถือว่าเติมเร็วเร็วอยู่นะครับคุณผู้ชมเร็วอยู่นะครับก็ถือว่าประทับใจนะครับในการใช้งานนะครับสำหรับเจ้าตัวสูบลมไร้สายตัวนี้นะครับ พกพาสะดวกนะครับมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับแบตเตอรี่นะครับจะอยู่ที่ สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ สองพัน มิลลิแอมป์ เติมสี่ล้อนะครับผมว่าแบตน่าจะยังเหลืออยู่นะครับถ้าเติมรถยนต์นะครับแบตน่าจะเหลืออยู่นะครับ เติมสองล้อนะครับตะกี้นะครับถ้าถามว่าตัวเครื่องร้อนไหมนะครับแอบร้อนนิดนึงนะครับแอบร้อนนิดนึงแต่ร้อนแบบจับได้นะครับร้อนแบบจับได้นะครับคุณผู้ชมถ้าเติมสี่ล้อนะครับแนะนำว่าให้เติมสองล้อนะครับแล้วก็หยุดพักก่อนนะครับหยุดพักก่อนนะครับแล้วก็เติมอีกสองล้อนะครับแต่ว่าโอกาสที่จะเติมสี่ล้อพร้อมกันนะครับมันน้อยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับจะใช้เติมในกรณีที่ ล้อรั่วนะครับล้อรั่วนะครับคุณผู้ชมถ้าเติมมอเตอร์ไซค์นะครับผมว่าได้เป็น สามสิบสี่สิบ ครั้งเลยนะครับสามสิบสี่สิบ ครั้งเลยนะครับตัวนี้นะครับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับก็สามารถกดสั่งซื้อได้นะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับกดตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับแต่ผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ให้นะครับกดเข้าไปดูกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับราคายังอยู่แค่หลักร้อยนะครับบางครั้งนะครับเรานำเงินนะครับไปจ่ายอย่างอื่นนะครับที่มันแพงกว่าตัวนี้ด้วยซ้ำนะครับคุณผู้ชมแต่ตัวนี้นะครับอย่าลืมคนที่ใช้รถประจำนะครับใช้รถประจำชอบท่องเที่ยวนะครับมันก็ต้องมีไว้นะครับ ต้องมีไว้นะครับคุณผู้ชม อาจจะพูดเยอะหน่อยนะครับคลิปนี้อาจจะพูดเยอะหน่อยนะครับคุณผู้ชม ขอคนละหนึ่งอย่างนะครับขอ คนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับคุณผู้ชมนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามแล้วนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับการกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับมันก็เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปวิดีโอนะครับ หรือว่าสรรหาสินค้าต่างๆนะครับมารีวิวการใช้งานให้ได้รับชมนะครับหรือจะมาทำอะไรนะครับก็กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคุณผู้ชมยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับมีข้อสงสัยอะไรนะครับพิมพ์คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับพิมพ์สอบถามกันเข้ามาได้เลยพร้อมตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับพร้อมตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับคุณผู้ชมมีหลายช่องนะครับที่ผมเคยไปคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ตามคอมเมนต์อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเจ้าของช่องนะครับไม่ตอบนะครับผ่านไปเป็นเดือนก็ไม่มีการตอบนะครับแต่สำหรับช่องผมนะครับผมจะตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมจะตอบทุกคอมเมนต์นะครับคุณผู้ชม ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ